สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ กว้าง 50 กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ ความยาวลึกเข้าไปข้างในนะครับ100 กว่าเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่4 ไร่นะครับ ถือว่าเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเส้น บ้านนาชะอมนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็เพียง10 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร นะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่ดินแปลงนี้ก็ใช้เวลาเพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ และถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเดินทางมาเส้นบ้านนาแก่งคอยถนนสี่เลนนะครับ มาถึงที่ดินแปลงนี้ก็ใช้เวลาเพียง ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ถนนเส้นบ้านนาชะอมเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นหลัก ที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวพักผ่อน ในแหล่งท่องเที่ยวชะอมนะครับ ถนนเส้นนี้ มีร้านอาหาร รีสอร์ท ลานกางเต็นท์และสถานที่อื่นๆเช่นตลาดร้านค้าอีกหลายแห่งนะครับ เป็นที่จับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมาเที่ยวในย่านนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เหมาะ ในการทำบ้านสวน ทำรีสอร์ทนะครับทำบ้านพักตากอากาศ เพราะแถวนี้บรรยากาศดีมาก อากาศก็ดีมากเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลตัวเมือง อยู่ไม่ไกลกรุงเทพ เป็น ที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่ สวยงามอีกแปลงหนึ่งนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ท่านจะเดินทางมาจาก เส้นถนนบ้านนาแก่งคอย ถนนสี่เลนก็ได้เช่นกันนะครับ หรือท่านจะเดินทางมาเส้น บ้านนาชะอมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เข้าออกหลายเส้นทาง เพราะว่าถนนเส้นนี้ จะวิ่งเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยว ที่เขตชะอม หลายๆแห่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก เจ็ดคด น้ำตกโกกอีดก น้ำตกกระอาง และสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่งนะครับ และมีวัดวาอารามที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เช่น วัดป่าสว่างบุญที่มีพระนอนองค์ขนาดใหญ่ ไว้ ให้นักท่องเที่ยวสักการะบูชากราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่เว้นวันหยุด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 นะครับ และ อีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงให้ท่านได้ชมเป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ